แฟนตะลึงภาพล่าสุดน้องมายูตัวโตสวยออร่า ขาเรียวยาวฉายแววซุปตาร์ ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะสำหรับน้องมายูภูรดากำเนิดพลอย ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่ม กรรชัยและเมย์ ปทิดา ที่ตอนนี้อายุ แปด ขวบแล้ว ดี เอ็น เอ ถอดพ่อหนุ่มแม่เมย์มาเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว ล่าสุดแม่เมย์นั้นก็ได้พาน้องมายูไปเที่ยวพักผ่อนประเทศสิงคโปร์พร้อมแชะภาพสุดน่ารัก ระบุข้อความว่า ก่อนไปประเทศไหนมายูเข้าไปดูรีวิวประเทศนั้นๆตลอด ครั้งนี้ก็เช่นกันมายูบอกว่าต้องมาที่นี่มันเป็นน้ำตกใหญ่ๆแม่ต้องมา ก็ต้องมาสิคะ ขากลับหลังจากเช็คอินกระเป๋าเดินทางแล้ว ก็มาแวะชมน้ำตกยักษ์เลย สวยจริงตามที่มายูอยากมาจริงๆค่ะ สิงคโปร์มายูมาแล้น แฟนๆเนี่ยต่างเอ็นดู ความน่ารักของสาวน้อย นอกจากสวยออร่าแล้ว ขาเรียวยาวฉายแววซุปตาร์แต่เด็กเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ